ลำดับนั้นอลวกยักษ์ก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่า อะไรเล่า เป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐที่สุดของบุรุษในโลกนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบด้วยพระคาถาว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐที่สุดของบุรุษในโลกนี้ ข้อความตรงนี้เราก็มาฟังข้อความในอรรถกถาท่านอธิบายให้ฟัง ซึ่งเป็นข้อความที่ไพเราะมาก ซึ่งในคาถานั้นพระองค์ได้ตอบมีอธิบายว่าทรัพย์เป็นเครื่องปลื้มใจ อันมีเงินและทองเป็นต้นย่อมนำมาซึ่งอุปโภคสุขใช่ไหมเงินทองนี้สามารถที่จะให้ความสุขได้นะ อุปโภคสุขอุปโภคนี้แปลว่าการใช้สอย การบริโภคเนี่ยถ้าหากว่าคนที่มีเงินมีทองจะบริโภคอะไรก็ได้สมความนึกคิดใช่ไหมก็จะมีความสุข เรียกว่าสุขของคนมีทรัพย์อย่างหนึ่งก็คือสุขในการใช้สอยทรัพย์นั่นแหละฉะนั้นคนที่มีทรัพย์ถ้าไม่เป็นหนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีความสุขเวลานึกถึงเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่วิตกกังวล เพราะฉะนั้นไอ้ทรัพย์คือเงินทองเป็นต้นเนี่ยย่อมป้องกันทุกข์มีความหิวกระหายเป็นต้น และก็ย่อมยังความยากจนนั่นแหละให้สงบ เป็นเหตุแห่งการได้มาซึ่งรัตนะมีแก้วมุกดาเป็นต้นและย่อมนำมาซึ่งโลกิยสุขฉันใดใช่ไหมเงินทองเนี่ยความสุขในโลกทั่วไปที่จะ มากกว่าเงินทองนะสำหรับความปรารถนาของคนทั่วไปเนี่ยหายากแล้วเพราะเงินทองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคนจะทำดีทำชั่วทำสารพัดก็เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินและทองเขาเชื่อว่าถ้าได้เงินและทองแล้วเขามีความสุขนะนั้นคนทุกวันนี้ก็เลยกิจกรรมใดที่เป็นไปเพื่อให้ได้เงินมากทองมาก เขาก็จะแสวงหาหรือไปทำกิจกรรมนั้นๆก็บอกว่าเหมือนกับนักเรียนสมัยใหม่ก็บอกว่าการเรียนสายไหนที่มันได้เงินเดือนแพงคนจะไปเรียนวิชานั้นเนี่ยมาก นั่นแหละเพราะเขาต้องการจริงๆแล้วต้องการเงินและทองซะส่วนใหญ่เพราะถือว่าเงินทองนั้นให้ความสุขทั่วไปในโลกนี้ แม้ศรัทธาที่เป็นโลกิยะและโลกุตระก็ฉะนั้นเหมือนกัน นะเมื่อเทียบกับเงินทองทั่วไปเนี่ยศรัทธานี่ก็ ฉะนั้นเหมือนกันนั่นแหละย่อมนำมาซึ่งวิบากสุขอันเป็นโลกิยะ วิบากสุขที่เป็นโลกิยะเช่น มหาวิบากมีกี่ดวง วิบากสุขนะก็คือมหาวิบากจิต8ซึ่งเป็นผลของมหากุศล แล้วต่อไปอีกรูปาวจรฌานวิบากมีกี่ดวง มี5ดวงนะนี่ก็ให้ผลเป็นความสุข และต่อไปอีกอรูปาวจรวิบากมีอีก4ดวงเพราะฉะนั้นไอ้วิบากเหล่านั้นจะมีได้ก็มาจากศรัทธามาจากศรัทธา แล้วก็ เป็นปัจจัยให้ได้รับวิบากที่เป็นโลกุตระด้วยวิบากที่เป็นโลกุตระก็คือ ผลจิตทั้ง4ดวงสิ่งเหล่านี้ก็มาจากศรัทธาเพราะฉะนั้นศรัทธานั้น เป็นเครื่องป้องกันทุกข์มีชาติชราเป็นต้น แก่ผู้ปฏิบัติด้วยธุระคือศรัทธา นะเคยได้ยินนะถ้าหากว่าผู้ที่ประกอบไปด้วยธรรมะ5อย่าง สามารถที่จะปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จสมความปรารถนาได้ ธรรมะ5อย่างนั้นก็คือ1ศรัทธา2ศีล3สุตะ4จาคะ5ปัญญาเพราะฉะนั้นตรงนี้ยกศรัทธาขึ้นมาอันเดียวก็เท่ากับที่เหลือก็พูดด้วยเหมือนกัน แต่ว่ายกศรัทธาขึ้นมาหนึ่งอันให้เด่นชัดว่างั้น
หมายความว่าถ้ามีธรรมะห้าประการนี้ อยู่ในตัวเราเนี่ย
เจริญพร
ปรารถนาอะไรเนี่ยก็ได้
เจริญพรก็เหมือน
แม้ว่าจะปรารถนาเป็นในเรื่องลาภยศสรรเสริญเงินทองได้หมด
ได้หมดเลยไม่ว่าปรารถนามนุษย์สมบัติหรือสวรรค์สมบัติหรือปรารถนาเทวดาเป็นเทวดาแต่ละชั้นแต่ละชั้น ก็บอกว่าโดยที่สุดปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สำเร็จ
โอ้อันนี้น่าสนใจเนาะ
นะแต่ว่าต้องมีศรัทธาอันดับแรกนะมีศรัทธาที่จะสมาทานบารมีทั้ง10ข้อก่อน นะถ้าสมมติถ้าปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะหนึ่งต้องมีศรัทธาที่จะสมาทานบารมีทั้ง30ทัศ ตั้งใจไว้เลยหนึ่ง ถ้าจะให้ทานจะให้เหมือนหม้อคว่ำแล้วไม่คิดเสียดายด้วย จะรักษาศีลเนี่ยรักษาเสมอด้วยชีวิตนะแนวความคิดมีศรัทธาที่จะปฏิบัติตามนี้แหละเป็นผู้ที่ เรียกว่าปรารถนาเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสำเร็จว่างั้นนั้นของเราเนี่ยถ้ามีศรัทธาที่จะศึกษาพระธรรมคำสอนนั้นแล้วปฏิบัติตามเนี่ยโอ้มรรคผลจะไปไหนอะเนาะพุทธเจ้าแสดงมรรคผลก็เพื่อให้พวกเรานั่นแหละอันถ้าพวกเรามีศรัทธาที่จะศึกษาและปฏิบัติตามยังไงก็ต้องสำเร็จอยู่แล้วอ่ะถ้ามีศรัทธานะ
ถ้ามีห้าอย่างเนี่ยพวกเราจะปรารถนาไป เกิดเป็นเทพธิดาก็ได้ใช่ไหมครับ
เจริญพร
น่าสนใจเนาะ
ก็บอกว่าเพราะศรัทธานี้สามารถที่จะป้องกันทุกข์มีชาติชราเป็นต้นแก่ผู้ปฏิบัติด้วยธุระคือศรัทธา ย่อมยังความยากจน ในคุณให้สงบ นะไอ้ความยากจนก่อนๆเนี่ย คือจนด้วยอำนาจกิเลสเนี่ยก็จะสงบไป เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งรัตนะมีสติสัมโพชฌงค์เป็นต้นใช่ไหมอันศรัทธาเนี่ยเป็นเหตุให้ได้รัตนะรัตนะคือโพชฌงค์7สติสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์อ่ะอันโพชฌงค์เหล่านี้เนี่ยมีศรัทธาเป็น เป็นเหตุว่างั้นเถอะ และพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจนะศรัทธาเนี่ยเพราะทำวิเคราะห์ว่าย่อมนำมาซึ่งความสืบต่อในโลก ตามพระบาลีว่าบุคคลผู้มีศรัทธา สมบูรณ์ด้วยศีลถึงพร้อมด้วยยศและโภคะจะอยู่ จะไปที่ใดๆก็ย่อมได้บูชาในที่นั้นๆก็เพราะทรัพย์เครื่องปลื้มใจคือศรัทธานั่นแหละติดตามตนไป แล้วก็เป็นของที่ไม่ทั่วไปแก่คนอื่นทรัพย์นี้เป็นทรัพย์พิเศษที่ไม่สามารถจะแบ่งให้คนอื่นได้ถ้าหากว่าเป็นสมบัติพ่อนะพ่อเนี่ยมีศรัทธาจะแบ่งให้ลูกลูกเอ้ยเอาไปหน่อยนึงนะมีศรัทธา 100% ลูกเอาไปคนละ 25% ไม่เหมือนสตังค์นะมี100จะแบ่งคนละ25 บาทแต่ว่าศรัทธาไม่สามารถที่จะแบ่งกันได้หรือว่ายกให้คนอื่นก็ไม่ได้แล้วก็คนอื่นจะมาขโมยเอาไปก็ไม่ได้ เขาสิ่งเหล่านี้จึงเรียกว่าเป็นศรัทธานี้ก็เป็นหนึ่งในอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐ แล้วก็ศรัทธานี้ก็เป็นเหตุแห่งสมบัติทั้งปวงเป็นต้นเหตุแม้แห่งทรัพย์เครื่องปลื้มใจมีเงินและทองเป็นต้นที่เป็นโลกิยะ ใช่ไหมศรัทธาเนี่ยนะเป็นเหตุให้ได้เงินได้ทองด้วยนะ ถามว่าเป็นยังไงเพราะคนมีศรัทธาเท่านั้นทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น อย่าคิดนะว่าผู้ที่มีทรัพย์สมบัติในโลกอยู่ทุกวันเนี่ยส่วนหนึ่งเข้ามาจากศรัทธาของเขาซึ่งเขาได้เคยทำเหตุไว้ส่วนหนึ่งนะ อย่าลืมว่าผู้ที่ศึกษาพระธรรมคำสอนจะต้องรู้ว่าปัจจัยที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัจจัยเดียวใช่ไหม ศรัทธานี้เป็นปัจจัยให้ ทำกุศลกรรมเรียกว่าเป็นกรรมปัจจัยกรรมปัจจัยที่จะให้ผลได้ก็ต้องอาศัยปกตูปนิสยปัจจัยที่เรียกว่าปโยคะด้วยเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยขยันเท่ากันแต่ทำไมไม่ได้สตังค์เท่ากันไงนั้นเราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ส่วนหนึ่งก็มาจาก กรรมที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีศรัทธาก็จะทำบุญมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นแล้วก็ บรรลุ ถึงทรัพย์เครื่องปลื้มใจ ส่วนทรัพย์เครื่องปลื้มใจของคนไม่มีศรัทธาย่อมเป็นไปเพื่อความชิบหายเท่านั้นเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่า ศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด